สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมวันนี้ผมมีรถอ่าที่ได้รับความนิยมนะครับผมนะแบรนด์ต้นๆของประเทศไทยเลยครับผมนี่เลยครับอยู่ด้านหลังผมเลยนะครับผมกับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับผมอ่ะ จี ที Premium ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับผมนะตรงนี้อ่ะมาดูด้านหน้ากันเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมชุดโคมไฟหน้าครับผมเหมือนเดิมครับมีไฟ Super Daylight นะครับผมสว่างสะใจตาบอดกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีไฟตาอ่าโคมไฟชุดอ่า Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปครับก็มาด้วยความไฟตัดหมอกนะครับผมนะตรงนี้เซ็นเซอร์ตรงนี้รอบคันครับคุณลูกค้าครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมนะตัวท็อปอ่ะก็จะมีด้านหน้าสี่จุดนะครับผมนะตรงนี้นะโอเคครับผมคันนี้ชุดแต่งลูกค้าเจ้าของคันเดิมนะครับผมนะเขา แต่งชุดแต่งมาค่อนข้างที่จะ ชุดแต่งแท้ตรงรุ่นเลยนะครับผมก็คือชุดแต่งซีคอนนะครับตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้นะครับผมเฉพาะชุดแต่งนะถ้า จากราคาประมาณคร่าวๆไม่ต่ำกว่า หกหมื่น บาทนะครับผมอันนี้เป็นผลพลอยได้ของลูกค้าที่จะซื้อต่อนะครับผมนะตรงนี้ ดีมากเลยคันนี้ครับผมนะคันนี้นะครับผมอ่ะมีบันไดมาให้แล้วนะครับผมนะตรงนี้คันบันไดนะครับผมแล้วก็คาน คาน คานนะครับผมคานหลังคานะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะดูรอบคันกันก่อนนะครับผม เหมือนเดิมครับเซ็นเซอร์รอบคันครับผมคันนี้ครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังนี่หกจุดครับผมนะแตะนิดแตะหน่อยนี่เป็นร้องเลยนะครับผมนะตรงนี้ อ่าด้านหลังนะครับผม โอเคคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับคุณลูกค้าอาจจะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมายนะครับผมชุดกันกระแทกที่กันกระแทกนะครับผมนะมีมาให้แล้วนะครับผมนะ เดี๋ยว แล้วมีกล้องหลังครับคุณลูกค้าครับผมคันนี้ คันนี้นะครับผมกล้องหลังนะครับผมก็คือ เป็นกล้องมองรอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศานะครับผมนะตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นขับสี่นะครับผมนะตรงนี้เป็นขับสี่ปรับได้นะผมเขาเรียกว่า four wheel drive นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ อ่าพูดง่ายๆเลยก็คือ ขึ้นเขาติดลมนะครับผม นะไม่ต้องห่วงเลยครับผมนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อตรงนี้นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับผมด้านในกันบ้างนะครับ ไปขึ้นมาเลยครับ คันนี้ใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับผมเพราะว่ารถปาเจโร่หรือรถ Mitsubishi Pajero นะครับผมก็คือเป็นรถที่ใช้สำหรับการเดินทางนะครับคุณลูกค้าครับผมแต่คันนี้เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น นะครับผมนะปกติผมจะเจอแต่แสนขึ้นนะครับผมนะ ซึ่งน้อยมากสำหรับรถที่ใช้ในการเดินทางถือคันนี้ถือว่าน้อย นะครับผมนะมาดูอ่าคอนโซลด้านหน้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผมนะหน้าจอนะครับผม Display Center ขนาด เจ็ด นิ้วครับคุณลูกค้าคันนี้ก็มีอ่าตัวนี้ตัวท็อปน่าจะมีอ่ามี Navigator อยู่แล้วนะครับผม ที่เหลือก็พวก อ่า ตัวนี้เหมือนจะเล่น เล่นแผ่นได้นะครับผมนะ ตรงนี้นะครับผม เพราะมีคำว่า เอ วี มาให้ด้วยนะครับ น่าจะให้มานะครับผมเนาะตรงนี้ แล้วก็แอร์ แอร์ด้านหลังครับ แอร์มีสามตอนเลยนะครับผม เป็นแอร์ไมโครสามตอนนะครับผมนะ พร้อมมี อะไรอ่ะ หน้าจออีก สิบสี่ นิ้วนะครับผมนะ ที่มาให้นะครับผมนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผมของรุ่นนะครับ อ่า สวยงามครับผม เบาะหนังทั้งคันนะครับผมนะ ที่สำคัญนี่ครับผม ระบบเบรกไฟฟ้าครับคุณลูกค้าครับผมนะ เป็นขับสี่ออโต้ อ่า เป็นขับสี่ full time นะครับผมนะ ตรงนี้ขับสี่ปรับได้นั่นเองนะครับผมเนาะ ปาเจโร่นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปลอง test กันเลยนะครับผมนะ ว่าเป็นยังไง อ่า อันนี้ผมปึ๊บรถเพิ่งเข้ามายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับผมนะ ตรงนี้ โอเคครับ คันนี้นะครับผมลูกค้าคนเดิมนะครับ คุณลูกค้าชุดเครื่องเสียงเนี่ยเขาแต่งเพิ่มนะครับผม เนี่ยเห็นไหมเครื่องเสียงเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมนะ ถ้าไม่ปิดไว้นี่ก็คือแบบเสียงดังมาก อ่ะทีนี้ผมขออนุญาตปิดไว้ดีกว่านะครับผมนะตรงนี้ ต้องบอกก่อนนะครับ Mitsubishi Pajero เนี่ยนะครับผมเป็นรถที่ขับไม่เหนื่อยนะครับผมทางไกลนี่ขับไม่เหนื่อยเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าเขามาให้ถึงเกียร์แปด speed ด้วยกัน นะ รุ่นอื่นมีแค่หกอันนี้ปาไปให้แปด speed นะครับผมนะแปด เกียร์แปดกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะเกียร์ paddle shift ครับผมคุณลูกค้าครับผมนะมี cruise control นะครับผมนะ แต่ cruise control เนี่ยในประเทศไทยนะครับคุณลูกค้า อาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยยังไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับผมการขับขี่บนท้องถนนประเทศไทยนะ อันนี้ก็ต้องแจ้งกันตรงๆนะครับผมอันนี้ออกถนนใหญ่กันเลยนะครับผมนะตรงนี้ โอ้รถติดไหมโอเคนะครับ อ่านิ่มนวลครับผม Mitsubishi Pajero คันนี้ อ่าคันนี้มีโหมดอะไรบ้างเนี่ยอือฮึ โอเค มันก็มีโหมด Eco Mode นะครับผมเมื่อรอบถึงสามเมื่อรอบเกิน หนึ่งพัน รอบขึ้นไปนะครับผม Eco Mode มันจะหายไปนะครับผมนะ เป็นโหมด Power นะครับ ตรงนี้ ต้องแจ้งก่อน สวยงามเลยนะครับผมคันนี้นะ ตรงนี้ อืม นี่นะครับ การเปลี่ยนเกียร์นะครับผมเบรก ดิสเบรกสี่ล้อของเขานี่คือแบบว่า หนึบนะครับผมนะ เบรกกระชั้นชิดไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วมีเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนด้วยนะครับผมถ้ามีน้ำมาหยดใส่เนี่ย กระจกมันจะอ่าที่ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนนะครับผมมันจะปัดเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเนาะ อ่าคันนี้ไป ครับผมโอ้โหใช้งานคล่องตัวดีมากเลยนะครับผมนะตรงนี้ แจ่มนะ โอเคโอเคนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้าครับผมป้ายแดงนะครับผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทนะครับหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทนะครับผมผมย้ำเลยนะปาเจโร่ตัวนี้นะครับผมตัวท็อปสุดของรุ่น จี ที Premium นะครับผมนะตรงนี้ขับสี่ปรับได้นะครับผมเป็น โฟร์ wheel drive นะครับปึ๊บอ่าดูการถอยหลังครับผมนะตรงนี้ก็คือไม่พลาดแน่นอนครับคุณลูกค้าครับผมกล้องสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้ครับผมโชว์หมดเลยครับปึ๊บนะครับผมโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันนะครับผมพิเศษสุดๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับอ่ะสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมตัวนี้หายากมากครับคุณลูกค้านะครับผมหายากจริงๆเพราะเป็นรถบ้านแท้ๆดูจากป้ายเลยนะครับผมป้ายประมูลนะครับผมนะตัวนี้ประมูลมาประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับผมเพราะเลขแปดกับเลขหกเนี่ยเป็นของคู่กันแปดคือเป็นเลขนำโชคที่ไม่มีที่คนจีนเชื่อว่าเป็นเลขแห่งความไม่มีวันสิ้นสุดนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมรวมกับเลขหกแล้วประจวบเหมาะมากนะครับผมนะตรงนี้สำหรับท่านที่สนใจนะครับผมคันนี้นะครับผมราคาพิเศษสุดๆป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทย้ำว่ากว่าบาทขั้นต่ำล้านห้าแสนกว่าบาทนะครับผมวันนี้ครับคุณลูกค้าครับผมประหยัดลงไปห้าแสนครับคุณลูกค้าผมขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วยังไม่พอคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยป้ายแดงลูกค้าต้องดาวน์ประมาณ สามแสนนะครับผ่อนงวด สองหมื่น นะครับผมแต่คันนี้ครับลูกค้าศูนย์บาทรับรถผ่อน หมื่นหกพัน นะครับผม หมื่นหกพัน ยังไม่พอผมช่วยจ่ายค่างวดให้อีกครึ่งหนึ่งเหลือ แปดพัน บาทนะครับคุณลูกค้านะตรงนี้เหลือ แปดพัน บาทนะครับผมหกงวดแรกนะครับผมนะงวดปกติในกรณีศูนย์บาทรับรถก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับผมแจ้งกันก่อนนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ